ที่ฉันลืมไม่ลง
ป้า
ฉันรักฉันหลง
ป้า
ให้พะวงหนักหนา
พี่
เฮ้ย
พี่หนูลืม
อีเจ๊
โอ้ยพี่อย่าโดนหนูสิ
มึงร้องอะไรเนี่ย
หนูกลัวพี่อย่าโดนนี่
จะกลัวเรื่องอะไรล่ะ
โอ้ยหนูลืม
มึงไม่ต้องกลัวอะไรหรอกเนี่ยถ้าเกิดกูเจอมึงในป่าเอามีดฟันเนี่ยเลยเนี่ย
เอ้าพี่ หนูลืมอ่ะ
ไม่ต้อง มึงจะลืมอะไรนักหนามันก็แค่โป๊ะโป๊ะโป๊ะไปแค่เนี้ย
โอ้ยพี่มาโป๊ะมั่งไหมล่ะ
จะลองภูมิกู
ใช่
โอ้โหจะให้พี่โชว์พาวว่างั้น
ใช่เดี๋ยวหนูร้องแล้วพี่เป็นจังหวะให้หนู
แค่โป๊ะเนี่ยนะ
ใช่
น้องแนนเราอายุต่างกันเยอะลองได้
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะพี่
ฮะ
โอเคแล้วพี่เป็นจังหวะหนูนะ
เออ
เดี๋ยวจะร้อง
เออ
เดี๋ยวดูก่อนว่าหัวสมองจะดีไหม ได้มาได้เกมมา7 ปีแล้วใช่ไหม
7 ปีแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะทวง
เคยพลาด
โอเคไม่เป็นไร ถ้ามีของดี
ปี
โอ๊ยหาย บอกว่าเล่นเกมมา7 ปีมึงปีทำไมมึงไม่ป้อนอ่ะ
มึงจะชื่อจิ๋มทำไมล่ะ
เอ้าก็กูหนูมึงอ่ะอะไรหนาก็ไม่รู้
โอ้ไปเลยจ้ะจิ๋มจ๋าเขาไปกันแล้วเราจะไม่ไปเป็น impossible เป็นไปสิ่งไม่ได้
ไปไหนจ้า
ไปเอาผมมึงออกมั้งใช่ไหม
พี่โดนน้อยแก
เขาไปกันแล้วเราไปกันเนี่ยจิ๋มจ๋า
ตายไป